ไม่ใช่แค่การเพิ่มคุณสมบัติให้กับวัสดุเท่านั้นนะคะ เพราะจากผลงานมากมายที่เรานำเสนอให้ชม ก็จะเห็นว่านาโนเทคโนโลยีนั้น สามารถนำมาเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนของการผลิตได้ ไม่เป็นแม้แต่การเกษตรค่ะ อย่างการใช้อนุภาคนาโนในบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดโดยน้องๆระดับอุดมศึกษาค่ะ ผลงานศึกษาประโยชน์ของอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเติบโตของเชื้อราชนิดนี้นะคะ ถูกนำมาทดลองกับการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดในบ่อ โดยนักเรียนโรงเรียนกระแชงวิทยาจังหวัดศรีสะเกษที่เห็นว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นรายได้เสริมของคนในชุมชน ที่มักจะประสบปัญหาเชื้อราในบ่อ ส่งผลให้จิ้งหรีดพิการและตายจำนวนมาก น้องๆนะคะ จึงเริ่มนำอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์มาใช้ โดยโรยลงไปในบ่อ ทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วเช็ดออกค่ะ จากนั้นนะคะก็นำจิ้งหรีดมาเลี้ยงไว้ ให้อาหารตามปกติ ซึ่งการทดสอบก็พบว่าแม้ต้นทุนจะเพิ่มขึ้น แต่ผลกำไรที่ได้ก็คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าจิ้งหรีดที่เลี้ยงไม่พิการ มีน้ำหนักมากขึ้น และมีอัตราการตายน้อยลงถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด นอกจากนี้นะคะยังทดสอบแล้วว่าจิ้งหรีดที่เลี้ยงในบ่อนาโนซิงค์ออกไซด์ไม่มีอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะ
หลังจากที่พวกหนูได้ใช้อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์นะคะ ก็คือในบ่อหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นบ่อขนาดเล็ก ก็จะได้จิ้งหรีดประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ทำให้จิ้งหรีดแข็งแรงไม่เป็นพิการค่ะ แต่ก็คือถ้าเป็นปกติที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือจะได้อยู่ที่ สอง กิโลกรัมถึง สาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะทำให้จิ้งหรีดพิการบางครั้งก็คือจิ้งหรีดจะไม่เจริญเติบโตก็คือจิ้งหรีดมันจะแคระแกรนไปเลยนะคะ แล้วก็เกษตรกรก็จะไม่ได้รับการตอบแทนได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนในครั้งนั้นเลยนะคะ
คุณสมบัติในการต้านเชื้อราของอนุภาคนาโนนะคะ ยังถูกนำมาทดลองกับการเพิ่มประสิทธิภาพแผ่นยางของนักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียเซลลูโลสจากวัสดุเหลือทิ้งนะคะยางน้ำมะพร้าวแก่ค่ะ เพื่อให้ได้เส้นใยเซลลูโลสที่มีขนาดเล็ก มีต้นทุนการผลิตต่ำและแข็งแรง ทนต่อแรงดึงและการฉีกขาดนะคะ จากนั้นก็นำมาปั่นละเอียดเพื่อเพิ่มช่องว่างระหว่างเส้นใยใส่สารเทนนินจากเคี่ยมเพื่อช่วยยึดเกาะ ทำการผสมกับน้ำยางพาราข้นร้อยละหกสิบ ก่อนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพยางด้วยการใส่สารไทเทเนียมไดออกไซด์ที่มีฤทธิ์ต้านการเกิดเชื้อรา รวมถึงใส่สารคาร์บอนนาโนทิวเพื่อลดความหนืดและเพิ่มความแข็งแรงค่ะ โดยแผ่นเยื่อคอมโพสิตชนิดยางพาราแบคทีเรียเซลลูโลสสามารถนำมาตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์แทนพลาสติกและผ้าพลาสติกผสมยางได้ค่ะ